สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซนดานะครับและวันนี้เรามาอยู่เกม All Star Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอน solo raid ไฟนะครับและเซตที่ผมอยากใช้ก็คือตันจิโร่ off ไฟนะครับตันจิโร่ off ไฟไม่จำเป็นต้องใส่ off อะไรก็ได้นะครับเพราะว่าผมเอาไปแก้ buff เงินนะครับและตัวต่อไปนะครับก็คือตัวเงินนะครับสปีดวากอนนะครับสปีดวากอนใส่ off ลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับและตัวต่อไปนะครับก็คือคูลเลอร์นะครับคูลเลอร์ใส่ off สายรุ้งนะครับและตัวต่อไปนะครับก็คืออูซุยนะครับอูซุยใส่ off ระยะสีน้ำเงินนะครับและตัวต่อไปนะครับก็คือน้องไอนะครับน้องไอใส่ off ระยะขอปอนนะครับและตัวสุดท้ายนะครับก็คือหนวดดำนะครับใส่ off หนวดดำเลยนะครับส่วนเรื่องเลเวลนะครับตันทุกตัวนะครับนอกจากหนวดดำนะครับเพราะว่าหนวดดำเอาไปแก้ slow นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ และพอเราเข้ามาในเกมนะครับอย่าลืมนะครับอย่างแรกนะครับเราต้องเปิด auto skip เอาไว้นะครับโอเคครับ ผมก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและกด normal นะครับกดคูณสองและวางสปีดวากอนตรงไหนก็ได้นะครับที่ชอบเลยนะครับ และในระหว่างนี้นะครับเราก็ฟาร์มเงินไปเหมือนเดิมเลยนะครับและอย่าลืมนะครับก่อนขึ้น wave สองนะครับต้องรีบอัพนะครับเพราะว่าเงินมันจะเด้งขึ้นมานะครับและเราก็จะทำให้สปีดวากอนของเราเวลสามใน wave ที่สองนะครับ ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับก่อนจะเข้า wave ที่สองนะครับเราก็จะได้เงินมานะครับสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับทำให้เราอัพสปีดวากอนได้หนึ่งครั้งนะครับและพอเราเข้า wave ที่สองเราก็จะได้เงินอัพอีกครั้งหนึ่งครับจะทำให้สปีดวากอนของเรานะครับ wave ที่สามตอน wave ที่สองนะครับต่อไปนะครับก็รอ wave ที่สามนะครับ และตอนนี้นะครับก็ wave ที่สามแล้วนะครับเราก็วางคูลเลอร์นะครับหนึ่งตัวและ อย่าลืมนะครับเราต้องปิด skip ด้วยนะครับปิด skip ตอน wave ที่สามนะครับและมาวางคูลเลอร์เพิ่มอีกนะครับหนึ่งตัวนะครับและระหว่างนี้นะครับเราก็ฟาร์มเงินไปก่อนนะครับมันจะมีตัวต้านนะครับเราต้องใช้ตัวโอซุยนะครับเป็นคนตีนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราก็ฟาร์มเงินไปก่อนนะครับสปีดวากอนตอนนี้เวลหกแล้วนะครับเราดูก่อนนะครับเราต้อง skip อีกทีนะครับเดี๋ยวเราต้อง skip มือนะครับ และเราก็ skip ไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามอนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับตัวต้านนะครับเราก็วางอูซุยไปเลยนะครับพอเราวางอูซุยนะครับเราก็มาอัพสปีดวากอนเวลเจ็ดนะครับและต่อไปนะครับเราก็อัพคูลเลอร์เวลสอง สองตัวเลยนะครับ และต่อไปนะครับเราก็รอวางน้องไอนะครับเราก็จะวางน้องไอตรงนี้เลยนะครับและเราก็จะอัพหนึ่งขั้นนะครับพร้อม buff เลยนะครับ ตอนนี้เราก็อัพเวลสองแล้ว buff ไปเลยนะครับ buff เปิด buff auto เลย และตอนนี้นะครับเราก็วางคูลเลอร์เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะครับและเราดูเงินนะครับถ้าเกิดเงินพอก็อัพตัวเงินก็ได้หรือว่าน้องไอก็ได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับสปีดวากอนเงินไม่พอนะครับเราก็อัพน้องไอก็ได้น้องไอต้องการแปดร้อยอัพไปเลยนะครับตอนนี้น้องไอก็เวลสามแล้วนะครับ และพอเรามีเงินนะครับเราก็อัพคูลเลอร์นะครับเวลสองนะครับตัวที่สามนะครับและเราก็วางคูลเลอร์เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับถ้าเกิดเรามีเงินนะครับตอนนี้เรามีเงินแล้วนะครับเราก็วางคูลเลอร์เพิ่มนะครับตัวที่สี่นะครับและอัพเป็นเวลสองอีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้สี่ตัวแล้วนะครับคูลเลอร์นะครับเวลสองนะครับและเราก็อัพน้องไอต่อนะครับน้องไอนะครับตอนนี้เวลสี่แล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็เร่งคลิปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ skip ไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามอนมันหลุดแล้วนะครับ และมาสปีดวากอนนะครับเป็นเวลข้าวนะครับใน turn ที่ห้านะครับ และเราก็มาวาง อ่าอูซุยนะครับอูซุยเดี๋ยวขอดูมุมก่อนนะครับ วางตรงนี้ก็ได้นะครับ และเราก็อัพน้องไอนะครับน้องไออัพมาเป็นเวลห้านะครับ และต่อไปนะครับเราก็วางคูลเลอร์เพิ่มอีกสี่ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเร่งคลิปวางก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมได้กด skip นะครับ ตอนนี้ก็ wave ที่หกแล้วนะครับ ผมก็อัพน้องไอนะครับเป็นเวลเจ็ดนะครับ และต่อไปนะครับเราก็อัพสปีดวากอนนะครับเป็นเวลสิบนะครับใน turn ที่หกต่อไปนะครับเราก็อัพคูลเลอร์ที่วางมาใหม่เป็นเวลสองทุกตัวเลยนะครับ และต่อไปนะครับเราก็มาวางอูซุยนะครับเพิ่มตรงนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปนะครับเราก็กด skip นะครับและมาอัพอูซุยนะครับหนึ่งตัวนะครับอูซุยตัวขวาสุดนะครับอัพเป็นเวลสองนะครับ ต่อไปเงินก็มาอัพน้องไอนะครับไอ้ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเวลเก้านะครับและต่อไปนะครับเราก็รอ skip นะครับแล้วอัพสปีดวากอนนะครับตอนนี้สปีดวากอนมาดูก่อนนะครับเวลเท่าไหร่เวลสิบนะครับ เรา skip ไปเลย โอเคแล้วเราก็มาอัพสปีดวากอนนะครับไอเราอัพสปีดวากอนเป็นเวลสิบสี่นะครับโอเคเรียบร้อย และต่อไปนะครับเราก็ไปรอวางหนวดดำนะครับ ด้านหน้านะครับโอเคไปกันเลย เราก็มาวางหนวดดำนะครับ ด้านหน้าสองตัวนะครับ ตัวแรกเราก็อัพเวลสามไปเลยนะครับไม่ต้องปรับอะไรนะครับ และตัวที่สองนะครับเราก็เวลสามเหมือนกันนะครับ และปรับตีลัดนะครับ ตัวที่สองนะครับ และตัวที่สามนะครับ เราก็มาวางหน้าอูซุยนะครับ หน้าอูซุย และก็อัพเป็นเวลสามไปด้วยนะครับ เวลสามโอเคเรียบร้อย ตอนนี้ก็อยู่ตัวที่เข้าแล้วนะครับ และมาวางอีกตัวนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตรงนี้นะครับเวลสามเหมือนกันนะครับ และต่อไปนะครับ เงินที่เราเหลือนะครับ เราก็มาอัพให้กับสปีดวากอนนะครับ อัพให้สปีดวากอนนะครับให้เป็นเวลสิบหกนะครับ และเราก็ skip ไปเลยนะครับ และเราก็มาอัพสปีดวากอนให้เป็นเวลสิบเจ็ดนะครับ และต่อไปนะครับ เราก็มาอัพอูซุยนะครับ ตัวขวาสุดนะครับ อัพให้สุดเลยนะครับ เท่าที่เงินที่เรามีอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อัพอูซุยเวลเจ็ดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เงินที่เราเหลือนะครับ เราก็มาอัพให้กับคูลเลอร์นะครับ ตัวด้านหน้าขวาสุดนะครับ เท่าที่เงินเรามีอัพให้หมดไปเลยนะครับ และเราก็ skip ไปเลยนะครับ พอเรา skip แล้วนะครับ เราก็มาอัพให้กับสปีดวากอนนะครับหนึ่งกั้นนะครับ และใน wave ที่สิบเอ็ดนะครับสปีดวากอนก็เวลสิบแปดแล้วนะครับ และเราก็มาอัพให้กับอูซุยนะครับหนึ่งกั้นนะครับเท่าที่เงินเรามีอยู่นะครับ และเงินที่เหลือนะครับ เราก็มาอัพให้กับคูลเลอร์นะครับหนึ่งตัวด้านขวาสุดนะครับ ด้านหน้าขวาสุดนะครับ และเราก็ auto skip เลยนะครับ ที่จริงเรา auto skip ได้ตั้งนานแล้วนะครับ auto แบบเปิด auto ไปเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดนะครับเพราะกลัวมันกระตุกนะครับ ตอนนี้อูซุยนะครับก็ตันไปแล้วหนึ่งตัวนะครับคูลเลอร์ก็ตันตามไปแล้วนะครับใน turn ที่สิบสองนะครับและก็ตัวต่อไปนะครับก็ให้มันตันไปด้วยนะครับและเปิด auto skill นะครับที่เหลือเราก็อัพคูลเลอร์ตันได้หมดเลยนะครับถ้า skip ได้ก็ skip ได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่กลัวค้างนะครับที่เหลือเราก็สบายเลยนะครับมันไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับว่ามอนเยอะหรือไม่เยอะนะเพราะว่าเราเคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับโอเค ตอนนี้คูลเลอร์ก็ตันไปแล้วสี่ตัวนะครับและตัวต่อไปนะครับตัวที่ห้านะครับเงินเราเหลือๆอยู่แล้วนะครับตอนนี้ คูลเลอร์อีกสามตัวนะครับ ตอนนี้นะครับคูลเลอร์ก็ตันครบแปดตัวแล้วนะครับ เราก็มาอัพอูซุยให้ตันต่อเลยนะครับอูซุยตัวที่สองด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็ตันแล้วนะครับ เราก็จะวางอูซุยเพิ่มเลยก็ได้นะครับ โอเคครับเราก็วางเพิ่มไปเลยนะครับ ตัวที่สามนะครับอูซุยนะครับและเราก็อัพไปเลยนะครับเลเวลก็ไม่น่าจะตันนะครับ เดี๋ยวเรา skip เพิ่มแล้วกันนะครับโอเค น่าจะตันแล้วนะครับโอเคเรียบร้อย ผมคิดว่าในคลิปผมน่าจะพูดคำว่าโอเคกับนะครับ เยอะที่สุดแล้วนะครับโอเคไหมเอาอีกไหมผมพูดอีกแล้วว่านะครับกับโอเคอีกแล้ว และตอนนี้นะผมก็วางอูซุยเพิ่มไปแล้วนะครับตัวที่สี่นะครับคำว่านะครับและโอเคนะครับผมก็จะติดปากเวลาอัดคลิปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผมไม่อัดคลิปผมก็ไม่ได้พูดนะครับ ไม่ก็ได้พูดนะครับ ตอนนี้นะครับอูซุยตัวที่สี่ก็เวลเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะปล่อยได้เลยนะครับชิวๆแล้วนะครับชนะแน่นอนนะครับ และหลังจากคลิปนี้นะครับผมก็จะสอน solo raid น้ำนะครับ และหลังจาก raid น้ำนะครับก็จะเป็น raid ที่มัน advance ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าสอง raid นี้นะครับเป็น raid ที่ง่ายที่สุดใน raid โลกสองแล้วนะครับ raid น้ำกับ raid ไฟนะครับ โอเคครับและตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ